ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานีโกกตูมนะคะ
นี่นะเต๋อ นี่นะเพิ่นว่าช่วยให้ลุงแล้วก็ตำน้ำจิ้ม
หอยมะละภาษา
หืมหอยมะระบ่
ซีฟู้ดเลย
หอยมะระ
โอ
โอ
โอ้
ปอดอันนี้แห่งตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยสุดอะ
้ เขาทำอย่างนี้เนาะ โอ้
โอ
โอ้้ แค่ออกอย่างนั้นเลยมันสุกอยู่บ่ยาย
จากเขาแล้ว
บ่สุกก็ลวกอีกลวกให้มันอ่อน
ก็เวลาจะไปกินก็ลวกอีก
อ่า
เวลาจะเอาไปก็ลวกอีกเด้อเต๋อเด้อ
เดี๋ยวไปแล้วลงเลยไปเฮ็ด
เดี๋ยว ลวกเลยลวกเลย
อันนี้ไปให้เราอยู่
อืม
เด้อนะอ่ะ
นะ มาลุ้นกัน ข่อยบ่เคยเห็นแต่เกิดมาเป็นคน
พริกป่นนะก็ได้พริกป่นอันนั้นรสนะ
ข่อยหาเคยเห็นนี่แหละ
บีบมะนาวใส่รสยังสบาย
เอาลึกเนาะ
เออ เจ้าเคยเห็นอยู่บ่ภาษา
จ้ำแจ่วบ่
น้องบ่เคยเห็น อืม
เห็นแต่สาวมนกินเลยอะในคลิปเพิ่น
อืม เอา ป้านี่จะออกได้ไหมนี่
ปั้มหอย
ปั้มหอย โอ้ย
กินก็ยากอีกดิ
เออ เอาออกยากจังเนาะ
กินบ่ยากแต่เอาออกยาก
นั่นละเอาออกยาก
แต่ว่า ถ้าเป็นหอยเขาจะเอาไปอันทำเป็นประดับเลยเนาะ อันนี้มันนะเนาะ อืม
เดี๋ยวมะนาวอยู่กับฉัน
จะออกก็ไม่ออกสิ
จะออกหรือเปล่านี่
มะนาว บ่มีบ่นั่นเด้
จะออกได้หรือเปล่านี่
นี่อยู่เด้ใส่พริกป่นแล้วแหละเธอ
ป้าใช้เวลาเอาออก
ฮะ เดี๋ยว
อืม
ขาวแป้งเสื้อได้ไม่ได้มาซุ่มตัวโตได้
ก็เลยคือแตะปูปูปับปับอยู่
ล้างแล้ว
อ๋อ นี่นะทอดไข่มดส้มเสือนไข่นะแตะ
จะได้กินได้บัดนี้
โอ้โหจะคู่เอาแล้วเนาะ
ว้าย โคโลด
ไอ้แล้วน้ำมันมืดบ่
น้ำมันที่ระเบิด
มันแตะ
นี่จะเบิดแล้วมันแตะ
เบิดก็
โอ้เถอะ
เป็นอยู่เด้
ไปเอา เบิดก็ไปเอาบ่มันมีพุ่นแล้ว
โอ้ยป้านี่เอ้ย มาลุ้นเอาหอยออกนะคะ ลุ้นเอาหอยออกป้านี่เอ้ย
สวัสดีค่ะนะคะ
จะไหวไหมเนาะ
สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้พุ่นน่ะยังเหนียวตุ้ยๆอยู่
ช่องมาดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้
ลุงเอ
แอดมิ้นวิวนะคะ
ยจะได้กินอยู่บ่ลุง
มาทำกับข้าวให้ลุงนะคะ
โอ้
ทำกับข้าวกินเองอันนี้ไม่ให้ลุงนะ
เอา
โอ
แล้วให้
้
เพราะว่ามันมุ่นหมดแล้ว
ลุง มันมุ่นหมดแล้ว
อ๋อต้องทำให้ใหม่
ทอดไข่ใส่มดแดงมันก็แตกกว่านั้นแหละลูก
มุ่นลูกก็กินเหมือนกันนั่นแหละ
ผ่อนไฟลง
เอาหอยทำหอยไปให้ลุงนะคะ
เดี๋ยวมาดูทางนี้นะคะ
มันหกไม่มี
อันนี้ก็ก้อยไข่มดแดงให้ลุงบอก
ใช่ค่ะแล้วก้อยไข่มดแดงให้ลุง
โอ
ทาง้นู้นก็ค่อยไข่มดแดงพี่น้อง
ก้อยไข่มดแดงไปให้ลุงนะคะ
ลุงกินไข่มดแดงกับกินหอย
ซื้อมาบ่วิว
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ย
ไข่มดแดงซื้อมาบ่
แม่ค่ะ ซื้อมาค่ะ
สิออกบ่ออกหมดมือมื้อนี้ป้าฮันนี่กลุ่มหอย
เมื่อวานเห็นก็เจ้ามาขายอยู่
บ่ได้กินดอกมื้อนี้ฮะลุงเอ้ยบ่ได้
ทั้ง โอ้
ปล่อยหอยพี่น้อง
กินดอกมื้อนี้ฮะ
กลุ่มหอยก็บ่ออกเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย
คนละมื้อแรงว่าจะได้กินเจ้า
ข่อยก็บ่เคยเห็นข่อยแบบนี้ข่อยบ่ได้กินแหละพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไร
น้ำปลาใส่อีก
แซ่บบ่
โอ้ยเป็นแบบนี้ข่อยสิบ่ได้กินแหละพี่น้องเอ้ยเอาออกยากออกซ่าแบบนี้ หือบาดนี้
ต้มเลย
มันก็ขาไอ้ก้นมันก็ ขาดละยาย
พอแล้ว พอแล้ว
เอา
ขาดแต่ยาจิ้มออกไม่อีก
มัน
เจ้าที่เมาเจ้าสูตรใด
ก็บ่ได้ก้นละยาย
ใส่มีดแล้วนะคะ FC นะคะเมื่อกี้เอาช้อนนะคะ
ก้อยไข่มดแดงนะคะ
จิ้มแล้วก็ควักออกคือหอยขมนี่บ่ได้บ่ยายหนน่ะไหม้นะ
และตอนนี้นะคะพี่ฮันนี่ก็กำลังจะ
โอ
ทำยัง้ไงหอยถึงจะออกนะคะ
ย มันบ่ออก
โอ้ย โอ้ยแล้วก็เอาแต่หัวมัน้ที่นี่ก้นมันบ่เอาเลย
โอ ไม่ต้องเอา
ก้นมันขี้
ไม่ต้องเอา
โอ้
เอา
โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ออกมา
บ่
ได้
เหมือนหอยนะ
ต้มน้ำลวกนี่ ต้มน้ำใส่กระทะลวกนี่
โอ้ย
คือเผ็ดอะไร
ออกมาแล้วหอยสี่ตัวออกมาแล้ว
น้ำยังใส่อยู่ น้ำมันฟักบอก
โอ้โหตัวนี้ใหญ่มากพยายามที่จะเอาออกยากมาก
น้ำมาฟักบอก
บ่หอย
นะคะตัวนี้
น่า
น้ำยังก็ได้
อ๋อ
อ่ะบ่เดี๋ยวหั่นก็
ล้างกระทะอยู่บ่
หั่นแล้วก็ลวก
พวกนี้ฮะ
เฮ็ดนะจะเฮ็ดน้ำจิ้มบ่บาดนี้
อ๋อ แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มมันนั่น บ่ซีฟู้ดกับน้ำจิ้มป่นนั่นแหละบีบมะนาวใส่รสบ่ฟูดบ่เฟิดก็ได้
น้ำจิ้มชีฟู้ด บ่พูดบ่ฟูดหรอกวะ
ฟูดบ่ฟูดก็เอารสละ
เอา อ้าวนี่นะคะคือหอยใหญ่นะคะหอยใหญ่หอยมะละนะคะ หอยหอยก็ค่ะ
เขาเรียกว่าหอยอะไรเหรอย่าหนิง
หอยมะละ
หอยมะระบ่
โอ้
เขาเรียกว่าหอยเม่น
นี่เลยนี่เพราะว่าบ่กล้า
บ่หอยมะละ อืม
หั่นอัน ใหญ่นะอย่าเพิ่นเคี้ยวบ่ได้
อืม
ยังมันสิยากปานใดยังมันสิอันค่อยปานใด
ไหนไหนดูสิ ก้อยโอ้ยก้อยไข่มดแดงไปให้ลุงป้าด น้องเต๋อทำก้อยไข่มดแดงไปให้ลุงนะคะ
อาหารเที่ยง
ลุงกินนี่ก็โอ้โหโอเคแล้ว น่าอร่อยขนาดนี้
นี่แล้วก็มีหอย
เมื่อไรบ้าง
หอยไม่ต้องก้อยบอก
ของเพื่อนนี่
บ่ต้องก้อยลวกเลย
มาป้าหันนี่
ก้อยไข่มดแดงนะคะ
เออ
ลวกเลยลวกเลย
ก็จะลวกหอยเนาะ
โอ้โหนี่อาหารตอนเที่ยงของลุงนะคะ
ไป ปอกมะพร้าวเนี่ย
โอ้โห
ได้บ่
เอาเลย
เดี๋ยว
มะพร้าวเพิ่น
ได้แล้วได้แล้ว
มะพร้าวของเพิ่นบ่
ใส่อะไรบ้างพี่เอนนี่
เออ
ใส่ไว้ให้เพิ่นนำเมื่อคืนนี่บ่
มะพร้าวพร้อมอันนี้
ลวกหอยแล้วใส่อะไรบ้าง
โอ้โห
ก็ใส่แต่เกลือนะผงชูรสนั่นนะ รสดีให้เราแน่
ซุปบะหมี่เออ
ซุปบะหมี่หุ่น ซุปบะหมี่กับป้า
ถ้าเลยเนี่ย
เกี่ยงพุ่น
นี่
อันนั้นแกงบักมี่
เจ้าในซุป
เอาแต่ซุปนี่
เออแกงบักมี่ป้าไทยบ้าน
เอาแต่ซุปนี่
ไส้หมู
เอาแต่ซุปนี่ไป
อันนั้นซุปบักมี่
เออกินกันแล้วล่ะ กินข้าวค่ะกินข้าว
หอยหอยหอยนะคะ
อาหารที่ครัวกลางนะคะ
อาหารเที่ยงนะมีหอยกับก้อยไข่มดแดงนะคะ
อาหารเที่ยง ทำไปให้ลุงนะคะ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
อาหารสุดยอดเลยนะคะ
ภาษา Channel นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะคลิปสั้นๆนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ